สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา อธิบายค่าลูเมนและค่าลักซ์นะครับ คืออะไร ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทำการสอนการใช้งานเครื่องวัดค่าลักซ์ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกกันว่าค่าลูเมนและลักซ์คืออะไร ลูเมนคือค่าหน่วยวัดความสว่างของแหล่งกำเนิดแสง อาทิเช่นหลอดไฟ ซึ่งบ่งบอกถึงปริมาณแสงที่ปล่อยออกจากแหล่งกำเนิดแสงในทุกๆทิศทาง หากเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนวัดปริมาณของแสงที่ออกจากหลอดไฟที่กระจายไปในพื้นที่ต่างๆ หนึ่ง ลูเมน หมายถึงแสงที่ตกลงกระทบกับพื้นนะครับ ในรัศมี หนึ่ง ตารางฟุต เท่ากับ หนึ่ง ลูเมน ซึ่งสามารถใช้บ่งบอกว่าแหล่งกำเนิดแสงนั้นมีความสว่างมากน้อยได้เพียงใดนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ค่าลักซ์นะครับ จะเป็นหน่วยวัดความสว่างบนพื้นผิวที่แสงนั้นตกกระทบนะครับ โดยจะวัดจากปริมาณลูเมนที่ตกลงบนพื้นที่มีขนาด หนึ่ง ตารางเมตรขึ้นไป เช่น หากมีแสง หนึ่ง ลูเมนตกลงบนพื้น หนึ่ง ตารางเมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ลักซ์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกการใช้งานเครื่องวัดค่าลักซ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกไปแล้วล่ะคลิปที่แล้วว่าแต่ละปุ่ม แต่ละ โหมดฟังก์ชันมันใช้งานยังไง แต่อันนี้ผมจะมาบอกถึงประเภทหลอดไฟนะครับ และการเลือกใช้ค่าลักซ์ในแต่ละพื้นที่ที่เราต้องการใช้สอยนะครับ อย่างอาทิเช่นห้องนอนเนี่ย เราต้องการที่ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน ลักซ์ หอประชุมห้องทำงาน เราต้องการที่ ห้าร้อย ลักซ์นะครับ ส่วนถนนหรือลานจอดรถเนี่ยต้องการที่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ในส่วนตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารูปแปะขึ้นไว้ในคลิปนะครับว่า แต่ละพื้นที่ใช้สอยเนี่ยต้องการค่าลักซ์เท่าไหร่ และก็ การวัดค่าลักซ์จริงๆนะในห้องนอนหรือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันก็จะมาบอกเกณฑ์ถึงอายุและสุขภาพร่างกายของคนเราด้วยครับว่าบางคนเนี่ยเขาใช้ค่าลักซ์ตามมาตรฐาน แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า แสงมันน้อยหรือเขายังมองอะไรไม่เห็น ซึ่งอันนี้ก็จะอิงกับผู้สูงอายุครับว่า บางคนเขา สุขภาพร่างกายเขาไม่ดีแล้ว ใช้ค่าลักซ์ หรือความสว่างเนี่ยมันไม่พอ เราก็ต้องเพิ่มหลอดไฟหรือเพิ่มวัตต์เหลือ หรือหาแสงที่มากขึ้นนะครับ อย่างเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการมากเท่าสูง ผู้สูงวัยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลอง อันนี้ผมจะเอาหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ของแบรนด์ Lumira ตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์ ห้า วัตต์นะครับ ผมลองเปิดเครื่อง อ่า ค่าลักซ์ก็จะเข้มนะครับ ซึ่งเกินมาตรฐานที่เราจะใช้ในห้องทำงานหรือห้องอะไรแล้ว ยิ่งถ้าเราเอาหลอดไฟเนี่ยเข้าไปจี้ใกล้ๆตัวเครื่อง เห็นไหมครับ มันจะคูณสิบ สิบนี่คือหน่วยที่หน้าจอนะครับ สมมุติ หกพัน เนี่ย อ่ะ หกพัน กว่า คูณสิบ ก็จะออกมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลย ทีนี้พอถ้าเราเอาหลอดไฟออกห่างๆ ออกห่างๆ เครื่องไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ค่ามันก็จะยิ่ง ต่ำลงไปเรื่อยๆ ต่ำลงไปเรื่อยๆ อ่ะ ซึ่งหลอดไฟ ห้า วัตต์นะครับ ปริมาณที่ต้องการใช้ในการโต๊ะทำงาน หรือ โต๊ะอ่านหนังสือนะครับ ก็จะอยู่ ตั้งห่างจากโต๊ะประมาณแค่ สอง ฟุตเองครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่สามารถวัดได้นะครับว่า หลอดแต่ละประเภทเนี่ยมันควรจะใช้ณความสูงเท่าไหร่ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมันก็จะต่างกันด้วย ในความสว่างของหลอดไฟอย่างหลอดไส้เนี่ย ยิ่งวัตต์สูง มันก็จะให้ความสว่างที่สูง แต่ถ้าหลอด แอล อี ดี เนี่ย วัตต์น้อยๆเนี่ยบางทีมันให้ความสว่างมากกว่า หลอดประเภทฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดไส้นะครับ ซึ่งซึ่งหลอดแต่ละประเภทนะครับ แต่ละวัตต์เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีนึงนะครับว่า หลอดแต่ละประเภท มัน ให้ค่าความสว่างหรือเปรียบเทียบกันนะครับว่า หลอดนั้นวัตต์น้อยให้แสงเท่านี้ วัตต์เยอะให้แสงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง สรุปง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็คือลูเมนนะครับ เป็นตัวชี้วัดความสว่างของแสงหรือแหล่งกำเนิดแสงนะครับ โดยรอบทั่วทิศทางนะครับผม ส่วนค่าลักซ์เนี่ยจะใช้บอก ความสว่างสำหรับ พื้นผิวที่แสงนั้นตกกระทบนะครับ หรือสถานที่ที่เราต้องการส่องสว่าง หรือสถานที่ใช้สอยนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองนำหลอดไฟ ที่วัตต์เท่ากันแต่ต่างประเภทเนี่ยมาลองทดสอบกันว่าณส่วนตรงนี้เนี่ย ค่าความสว่างเนี่ยมันต่างกันแค่ไหน และเดี๋ยวผมจะมาลอง พิสูจน์ให้ทุกคนดูกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ